จากปาก เอลิซาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ฉัน ฉันหลงทาง ฉันไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนค่ะ ทหารคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น เขามองเธอจากหัวจรดเท้า พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า ชุดของเจ้าดูแปลกประหลาดมาก เจ้าเป็นสายลับของศัตรูหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่ใช่สายลับค่ะ ฉันเป็นนักเดินทางมาจากดินแดนไกลโพ้น ฉันมาที่นี่เพื่อพบกับเคานต์วิลเลียมค่ะ เอลิซาตอบอย่างรวดเร็ว ในใจเธอรู้ว่าต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ทหารทุกคนเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะหัวเราะเยาะพร้อมกับพูดขึ้นว่า เขาวิลเลียมหรือ แล้วเจ้าคิดว่าเขาจะยอมพบกับคนแปลกหน้าที่แต่งตัวประหลาดประหลาดแบบเจ้าได้ง่ายๆหรือ เอลิซารู้สึกสิ้นหวัง แต่แล้วเสียงของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของกลุ่มทหาร